ใครกินมาเนี่ยโอ้โหไม่ตวงเลยอ่ะ
ดูแล้วว่ารสชาติมันมาไหน
นี่เดียวนี้ไม่ค่อยชอบไม่ชอบไม่ชอบให้มันใหญ่จังเลยอ่ะพอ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 แล้วมันเยอะไปพอแล้วมันเยอะไป โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
จะมาทำข้าวยำปลาทูสูตรเด็ดของคุณปุ๊กลุกสูตรเด็ดมากๆเลยเมื่อกี้ถามพี่แป้งว่าเฮ้ยจะทำยังไงอ่ะ
พี่มันต้องทำยังไงก่อนพี่แป้งใส่ข้าวเหรอหนูจะแยกอันปลาร้ากับไม่ปลาร้า
พี่แป้งยืนตรงนี้ก็ได้ มันอยู่อันนี้ปลาร้าไหม
ยังไม่ปลาร้าก็
ปลาร้าเขากินคนเดียวเขากินคนเดียว
ใส่ปลาทูปะใส่ปลาทูตัวหนึ่งเลยแล้วก็ทำไงต่อพี่แป้งบี้
บีก็ต้องถามบีดูก้างด้วย
นี่มือเขาบี้เลยกับเนื้อเหรอเปล่ากับก้างกับก้าง
นี่ไงเห็นไม่ชัดเลยเป็นคนตาดีมากเห็นไหมเนี่ย
ไหน เอาอีกชิ้นหนึ่งไหม
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งโอ้กินปลาทูเยอะที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ย
แล้วก็อะไรต่อพี่แป้ง
พี่แป้งมาทำอ่ะ
ใส่พริกนะพริก
นิดเดียวนิดเดียวผมไม่จ่ายพริกเยอะ
แล้วก็ใส่อะไรต่อพี่แป้งหอมแดง
ใส่หอมใส่หัวอันนี้โรยค่ะอันนี้โรยค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ ปรุงรสได้เลยเราใส่น้ำปลาน้ำปลาที่เขาชอบมากๆบีบมะนาว
มีแบบเซียนนี่เขาบีบมันยังไงโอ้โหต้องหลับตาก่อนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นับทำไมก็บีบหมดลูกเหมือนเดิม
จะได้เป็นสูตรของตัวเองบ้างไงน้ำตาลนิดหน่อยใช่ไหมพี่แป้งพริกป่นนิดนึง คลุกเลยเนาะ
น้ำปลาหวานใส่ไหม
อ่า
เหรอ
หาทำโรยอุ๊ยอร่อย
แม่แล้วพริกนี้เอามาใส่เมื่อไหร่ โรยเหรอ แก้มเขาไม่ได้มีไว้กินนะ
มีมาหอมจึ๊บมีมาหอมจึ๊บเฮ้ย
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลาย ไม่ให้เขาเล่นนะไม่ให้เขาเล่นนะ
เขารู้เธอไม่เล่นหรอไม่ไปเอาช้อนส้อมมาเร็ว
ก้างก้างก้าง
โอ้โหก้างเท่าแบบ
ข้าวไหนมันก็ตามเหงื่อเขาได้เหมือนเดิม
ของไม้หน้าตาเหมือนข้าวแมวคือมันไม่มีรสชาติอ่ะ
เธอไม่ต้องทำเละมาก
เออไปหยิบมาช้อนเร็ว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 
เธอเหมือนตำหงละเอียดเลยอะ มะละกอละเอียดหมดอะ
เร็วเร็วขอชิมหน่อย
ไม่เขาชิม
เดี๋ยวโรยใส่ผักจะน่ากิน เป็นไง
ชอบชอบ
อืมต้องมีพริกมีน้ำปลากับมะนาวเพิ่มนะถ้าใส่ปลาร้าก็จะอร่อยนะ
เอาหอม no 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 โอ้โหไม่ตวงเลยอะ
เขารู้แล้วว่ารสชาติมันมาไหน
อันนี้เดียวอันนี้ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบไม่ชอบให้มันใหญ่จังเลยอะพอแล้วเอาต้องชิ้นเล็กไม่เหรอ
เอานิดนึง กลัวเธอรีบไง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้ละเอียดหน่อยดิฉีกฉีกพอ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 แล้วมันเยอะไปพอแล้วมันเยอะไป
ผักชีนิดนึง
บอบอบอบมากันเหม็น
นี่คือโคตรอร่อย
เอานิดเดียวนิดเดียวใครกินมาเนี่ยใครกินมาเนี่ย stop stop พอ
เธอต้องชิมให้เขาเห็นเลยนะขอโรยหน้านิดนึง
ไปคีโรยหน้าเหรอเขาไม่ทำงานแบบนั้นนะ
นี่ว้ายน่ากินมากต่อไปเป็นสูตรปลาร้าตอนนี้ปุ๊กลุกรู้แล้วว่าทำยังไง
อย่างนี้ก็ดีนะมีประโยชน์ด้วย
ผักปลาข้าวเราเน้นปลาหอมแดงค่ะ
ปลามาให้หมด เยอะเลยนี่เยอะเลย
ไปพริก
พริกป่นบ้านเธอเป็นแบบพิเศษนะ
แป้งคั่วเองน้ำตาลหน่อยนึงค่ะน้ำปลาน้ำปลาไม่ต้องเยอะมากเพราะอะไรเราจะใส่ปลาร้านะใส่ปลาร้านิดหน่อยพอเพราะไม่มั่นใจอ่ะแล้วก็บีบมะนาว
ต้องมือแล้วล่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อุ้ยได้คอนเทนต์เลยโอ้ my god หนักปะ
อ๋ออ๋อ นั่งอยู่
เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะไม้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งหายใจไม่ทั่วทีนะเขาขอโทษเขาขอโทษอุ้ยไม้ใจเย็นๆนะ
เออลืมไม่ออกตัวนี้ เช็ดกัน
เป็นไงบ้างคะ
แต่แบบแต่มากอ่ะ
มือต้องขยำเพราะหิวข้าวแต่เป็นห่วงเธอนะ เดี๋ยวก็หายนะ
โอเค
รู้สึกผิดหวังอยากให้ไมค์ชมว่าอร่อยและจบไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ ไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้
สิ่งแรกที่พี่ไอโดนอ่ะเฮ้ยได้คอนเทนต์แล้วนะเมื่อกี้
ได้คอนเทนต์เลย ได้คอนเทนต์เลย
เออตากูจะบอดหรือเปล่าไม่รู้
คำแรกคือเฮ้ยได้คอนเทนต์แล้ว
เขาเป็นห่วงเธอ ไม่ได้ตั้งใจด้วยไม่ได้แกล้งเลย แต่ว่าเออเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเขาขอโทษนะเขาขอโทษนะไหม
ชิวๆตาเป็นกุ้งยิงเลยตอนนี้
ใครกินก็ตักใช่ปะ
ใช่ตักใครจานใครจานมันแล้วก็ให้พูดว่าอร่อยมากแค่นั้นแหละ
อันนี้คือบีฟ
พอ บีบบีบบีบ
คอนเทนต์น่ะ รอชิมกันเลย น่ากินมาก
กินแล้วเด้อ
พร้อม อืม
อะไรอร่อยมาก
อาหารกินยากนะเว้ยอย่างเงี้ยมันไปหาซื้อที่ไหนมันก็ไม่ได้อะก็ต้องกินแบบยำเองเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่อร่อย อืม อืม
เป็นไง
ชอบมาก อยากเกิดเป็นแมว
แมวก็ได้กินแต่ก้างครับ
มันดีต่อแมว
แมวไม่ได้กินผัก
อืม สุดยอดอร่อยมากอันนี้เป็นจานแบบเบบี้รสไม่จัดจ้านเท่าไหร่
เด็กอ่อนดอย
แต่ได้กินผักเยอะนะฮะก็เป็นอีกเมนูเมนูนะ
ว่าสั่นว่ะ
อีกเมนูหนึ่งที่แบบคนไม่กินผักอาจจะกินได้เพราะว่ามันมีผักหลายอย่างอ่ะมันฉุนกับฉุนตีกันจนกลายเป็นหอมอ่ะคือถ้าหอมมาอันเดียวมันจะขิวมากพอหอมมาเจอกับผักชีลาวมันตีกันหมดจนมันพอดีอ่ะรู้ดิ
อืม อืม แล้วเธอไม่ชอบผักชีแต่เธอกินได้ใช่ไหม
ใช่พอมาอยู่รวมกันกับข้าวกับปลาใช่ครับมีประโยชน์มากกินสมัยพรุนสมุนไพร
ชอบกินมาก
ลูกให้ห้าเต็มห้าเลยครับก็มีสิบก็ให้สิบเต็มสิบอร่อยมีประโยชน์โปรตีนก็มีผักก็มีก็แซ่บด้วยว้าวยอดเลย
เมนูต่อไปหนุนปลาร้า
No.